รสชาติก็จะ หวานอมเปรี้ยวนะครับ อร่อยครับ สวัสดีครับโกแมปวันนี้พาเข้าป่านะครับ มาเที่ยวป่านะครับ คลิปนี้ก็จะ พาทุกคนเข้าป่านะครับ ก็จะ มา เก็บบรรยากาศนะครับ ดูวิธีการเก็บเห็ดนะครับว่าเห็ดมันอยู่ตรงไหน เดินเล่นๆดูครับว่ามีเห็ดไหม อันนี้ก็จะเป็น เทือกเขาพนมดงรักนะครับ ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เอ๊ะสีเหลืองเนี่ยคือยังไงเนี่ย เขาอนุรักษ์ไว้ อ้าวพาทุกคนมาดูของป่าเด้อ หากินผลไม้ป่าครับ ไม้ยางไม้ยางพี่น้อง เขาเรียกว่าไม้ยางป่าเนาะ ของหายาก หากินยากด้วยแหละ ใส อยู่ใสเนาะ
นี่ลนเต็มดินอยู่นะ
โอ้ โอ้เนี่ย
ดูบน
ไม้ยางป่ามันจะเป็นเครือนะครับเนี่ย มันจะเป็นเครือ ใส อุ้ย ล่วงล่วงล่วง นี่
นี่ดูสิหวาน ดูสิหวาน
กินโชว์ดิ
เออกินโชว์นี่ กันนี้มันลนเต็มอยู่ใส่ชุดเลย
นี่ ไม้ยางป่าครับเนี่ยอุ้ยของอร่อยนะเนี่ย อู้ นี่ เพียบเลย นี่ลูกไม้ยางป่านะครับที่ เขย่าแล้วเนี่ย มันร่วงมันร่วงลงมาเยอะมากเลยครับโอ้โนเหลืองเต็มเลยนู่นนะ
เหนียวเนี่ยมือดี
ถ่ายไม่เห็นนะครับนู่นเพียบเลยเนี่ยอยู่สูงนู่น เนี่ย มาป่าก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เออลูกยางลูกยางเรียกผิดลูกยางป่า ลูกยางครับ มันจะหวานอมเปรี้ยวครับ อร่อยครับ อันนี้ลูกยางนะครับลูกยางป่าผลไม้ป่าอร่อยนะครับ หวานอมเปรี้ยวอะครับอุ้ยเดี๋ยว มันเหมือนประมาณ มะยงชิดนะคล้ายๆกัน อืม อร่อยเด้อ พามันอันนี้ก็จะ มาดูของป่าครับเดินป่าเฉยๆ ป่ารกทึบอยู่ครับที่นี่อุดมสมบูรณ์ครับ ป่าพนมดงรักนะครับ พามาเดินป่าเล่นครับนี่ ต้นไม้อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ มาดูเห็ดก็ไม่ ไม่เห็นมีครับ ใช่หรอกคือ คน คนอื่นอาจจะหาดูไอ อาจจะเห็นอยู่เรา เราไม่เก่งเนาะ ดูไม่เป็นนะครับ คนถ่ายดู ของป่าไม่เป็น ก็ได้แค่เดินเล่นเฉยๆ มีงูไหมนะ เดินออกมาครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปด้านในกลัวหลงป่าครับ เราไม่ชินเนาะ ไม่ชินกลัวหลงก็หลงได้นะครับ ป่ามัน งงๆไงไม่รู้ เดินเข้ามา ไม่กล้าเข้าไปลึก ก็เลยอยู่ใกล้ๆถนนดีกว่า เมื่อกี้ลอง
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก
อืม มดมาจากไหนไม่รู้เนี่ย
มันก็ออกมาจากรูนี้แหละทำรัง
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้แหละทุก
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะแหละ <laughs> ไม่ออกทางไหนไม่ไม่ไม่ออกทางไหนไม่ไปหาตรงไหน ฮะบอกยายสิ สงสัยไม่มีทางเดินมั้งเดิน ทางไม่มีไอ้นั่นนะ ไม่มีต้นมันอ่ะ
เนี่ยมด
ผีผีเสื้อเกาะเขา
ฮะ
ผีผีเสื้อเกาะเขาตรงนี้
เคาะเข่าใครครับ
เสื้อเสื้อเสื้อมานี้
เสื้อลุ เหรอ
ผีเสื้อเกาะ เกาะเกาะตรงนี้
เกาะเลเหรอ
ผีเสื้อเกาะมา
อ๋อ ผีเสื้อเกาะมาเล
ไม่ใช่ผีเสื้อเกาะตรงนี้
ไหนครับ ไม่เคยเห็นเนาะ
รถอยู่ไกล
มดเยอะมาก น่าจะเป็น มันเข้าไปรังหรือเปล่า น่าจะเป็นรังเนี่ย
เลยเลย
เดี๋ยวก่อนครับ
โทรศัพท์ อะไรอยู่รถ
โทรศัพท์มาเลยอยู่รถเหรอ
เนี่ย เนี่ย ไม่ไม่ได้ถ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นตรงเลยเลย เฮียเล่นสวยหนึ่งชาย
บ้านไหน
เออไม่เขาพี่ว่าใช่เหรอ
บ่ได้เลยเว้ย พวกเขาเขาได้เฮ็ดเขาไฟยังงามเลยนะ
แต่เขายังเขาจังหวะ
นี่ก็ได้หลายอย่างนี่
ไหน
เก็บไป
ไหน
ไม่รู้เอาหมดเลยเอาทุกอย่างเลย
เห็นไหมไปจอดนู้นตรงตรงทางเข้าตอนแรก
นั่นแหละเอิ้นแม่เอ็นไปแม่เอ็นแม่ลัดมา
ไม่รัดบ่เห็น
พูนเราอยู่ข้างหลังคุณมา แล้วใครอยู่ตรงนี้
พี่ตุ๋ยไปไหนอะ
จับ
เป็นมอเตอร์ไซค์
จักไปหาอยู่ตรงไหนดู
ไหนรถมันจอดตรงไหนเดี๋ยวเห็น
ไป
อืม
อ๋อให้เป็นนะ โอ้
อาเมาะนั่งเศร้าแล้วก็ได้
เดี๋ยวซื้อมาเลย
ว่าให้นั่งอยู่ยังไง
นี่นี่ไม่มันเก็บไปจอดที่แรกได้ค่ะแต่ว่ามันลงยางหาออกไปทางหน้านะยาย
มันก็ยังถูไปเลย
โอ้เดี๋ยวไป ไปดงมันเลยเดี๋ยวดงเห็ดเลย
เออบอต้องขี่จอดไอ้เห็นไม่จอดมันน่ะไปจอดที่แรกมันไม่เห็นไหมมันยางก็ไปเอามันยางออกไปตรงนั้นเลย นี่มาทายต้นนี้ตัวใหญ่ นั่นสามตัว
เออ